กานต์ภรรยาเสกโลโซ ออกมาโพสต์ข้อความท้าชนหยกลั่นร้องขอชีวิตแน่นอนจะตั้งกฎหมายใหม่ พร้อมเมื่อไหร่เชิญได้ทุกที่ทุกเวลา กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันที กรณีกานต์วิภากรภรรยาเสกโลโซได้ออกมาโพสต์ภาพหยกเยาวชนวัย สิบห้า พร้อมแคปชั่นเดือดระบุว่า โถโถโถอีพวกเด็กเปรตแค่นี้ก็ดิ้นพวกเหลือขอ กูไม่พูดและไม่พูดถึงใคร โพสต์นี้คือพวกเด็กเปรตเต็มเต็ม เป็นเด็กก็ชิบหาเอ็กได้เหมือนตอนนี้ และจะหนักขึ้นร้องขอชีวิตแน่นอน ดอกจันดอกจันอีหยก เหลือขอกูท้ามึงปีนแข่งกับกูไหมวีรกรรมปีน everything ของกูยังไม่มีถดถอยถึงกูจะแก่แล้ว มาเลยเดี๋ยวจะรู้แค่ปีนกระจอกงอกง่อยทำกร่างกูรำคาญ พร้อมเมื่อไหร่เชิญได้ทุกที่ทุกเวลา อันนี้แค่รำคาญอีหยกปีนบ้าบอคอแตก กลัวไรกับเด็กนรก เดี๋ยวกูจะตั้งกฎหมายใหม่เด็กสิบห้าปีขึ้นไปขังเลยเรือนจำ แล้วกูเสือจะไปตั้งกฎหมายอะไรของกูเนี่ย แต่กูทำได้ จี เก้า ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นกับเรื่องราวนี้เป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ใจเย็นใจเย็นครับ เด็กเขาไม่ได้โกงกินชาติบ้านเมืองจะไปด่าจริงจับอะไรขนาดนั้น ไปด่าเขาว่าเหลือขอลูกตัวเองละโถ คุณเห็นต่างได้แต่ทำแมมหยาบคลายคะ คุณคิดอีกแบบคนอื่นเขาคิดอีกแบบมันก็ไม่ผิดค่ะ ทำอะไรให้คิดถึงลูกตัวเองนะคะ การคิดต่างไม่ใช่เรื่องผิด เห็นจากพฤติกรรมเด็กแล้วแย่จริงๆค่ะ คุณการ อย่าไปยุ่งกับเด็กมันเป็นการแสดงออกว่าเขารักชาติ แก่ๆอย่างคุณไม่เข้าใจเด็กหรอก ทางที่ดีดูแลครอบครัวคุณก่อนดีไหม สอนลูกๆให้รู้จักรักดอรักแม่ ดีกว่าไหมการ ผู้หญิงคนนี้ด่าคนเหยียดคนทั้งชีวิตจริงๆ